สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องชายทำอาหารเช้าให้ทานอร่อยมากเลยค่ะ ต้มแซ่บก่อนพาไปเที่ยววัดไร่ขิงนะคะ มีอย่างหนึ่งที่อ้อไม่เคยลืมนะคะ เขาอาจจะเติบโตที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตั้งแต่7ขวบมาอยู่อังกฤษ แต่ว่าอ้อเป็นคนชอบไปวัดมาก และก็ชอบไปทำบุญมากนะคะ ถ้านางมีโอกาสนางจะไปทุกวัดเลยค่ะ กลับบ้านทีไรนะคะ ถ้าได้กลับด้วยกัน อ้อก็จะบอกว่าแม่พาหนูไปวัดหน่อยวัดไหนก็ได้ หนูไปแล้วมีความสุข ที่นี่มีรำแก้บนด้วย นิตาก็เลยแอบบนไปนิดนึงนะคะ บนบานเอาไว้เผื่อได้ประสบความสำเร็จ นิตาก็มาแก้บนนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวมาชมตอนสำเร็จนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมพวกเราก็พากันไปซื้ออาหารปลามาให้ปลากันนะคะ แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือที่นี่เขาฉลาดมากเลย เขาเอาอาหารปลาไปแช่น้ำให้พอง แล้วก็ใส่ขวดนมเด็ก แล้วก็ตัดจุก แล้วปลาก็มาดูดเอาทีละตัว <laughs> ทีละตัว น่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เห็นแล้วแบบว้าวทึ่งเลยในความคิดที่เขามีแบบไอเดียดีๆแบบเนี้ย มันเป็นจุดขายมากเลยตรงเนี้ย ขวดนมอาหารเนี่ยนะคะ เขาขายอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะคะ ต่อขวด กว่าจะป้อนน้องปลาเสร็จนะคะ ก็ผ่านไปหลายนาทีเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม เกือบครึ่งชั่วโมงเชียวแหละ
มันไม่ออกมันก็เลยต้องกัดมือ
หลังจากให้อาหารปลาเสร็จนะคะ คุณผู้ชมน้องๆเขาก็พากันเดินไปไหนก็ไม่ทราบนะคะ นิตาแลเห็นตรงรูปปั้นเนี่ยค่ะ รูปปั้นดินเนาะ ก็เลยเดินเข้าไปดู ว้าว สวยงามมากๆค่ะ คุณผู้ชม เขาปั้นจากดินเหนียวเนาะ ที่เขาเขียนบอกข้างนอกอะ แล้วดูสวยมากสงบเข้าไปข้างในแบบว้าว ทึ่งในฝีมือนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครยังไม่เห็นเนาะ ยังไม่เคยได้ไปในนี้ก็ไปชมนะคะ สวยงามอลังการมาก คนก็เดินเข้ามาชมกันเนาะ ดูสิ นางกินนารีใช่ไหม สวยงามจริงๆ เขามีจินตนาการดีมากเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปที่อื่นต่อนะคะ คุณผู้ชม ไปหาอะไรทานอร่อยๆหลังจากนี้นะคะ นิสาได้ไปปล่อยปลานะคะ แต่หาวิดีโอไม่เจอ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้ สวยงามจริงๆค่ะ คุณผู้ชม ทำจากดินเหนียวเนาะ โอเค ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกเดินออกมานึกว่าหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ยังไม่หมด ยังมีอีกหน่อยหนึ่ง สวยงามมากก็ทำได้สวยจริงๆนะคะคุณผู้ชม ทึ่งในศิลปะดินเหนียว ดูที่เนี่ย สวยจริงๆเลย หลังจากเดินเหนื่อยๆแล้วนะคะ ก็ไปหาไอศครีมกะทิกันนะคะ นั่งอยู่พร้อมหน้าเลย มีน้องชาย หลานสาว หลานชาย น้องสะใภ้ และก็ลูกสาวคนสวยนะคะ มานั่งทานไอศครีมด้วยกัน เย็นๆ โอ้โห บรรยากาศตรงนี้เขาทำได้ดี เย็นมากเลยค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็เดินไป เดินทางออกเนาะ ใกล้ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เราก็เดินมาตรงนี้รู้สึกจะมีพระวันเกิดนะคะ ให้ถ่ายรูปกันสนุกสนุกนะคะ มาวัดไร่ขิงคราวนี้นะคะ มีความรู้สึกนะคะ ว่าอยากกลับมาอีกค่ะ มาทำบุญวันนี้มีความสุขมากเลย ได้ดูอะไรสวยๆ คือสบายตาและก็สบายใจ สบายทุกอย่าง และก็สนุกด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วที่นี่นะคะ ไม่ร้อนด้วยเนาะ ดูเขาทำหลังคาแล้วเดินแล้วทั้งโล่งทั้งโปร่งนะคะ ตรงนี้ก็มีตู้หยอดเพลงนะคะ ตู้หยอดเหรียญ10 บาทนะคะ ได้ฟังเพลงและได้ชมวิถีชาวบ้านสมัยก่อนเนาะ น่ารักมากๆเลย เพลงที่เขาเปิดเนี่ยนะคะ เป็นเพลงไทยเนาะ แต่ว่านิสาก็ไม่แน่ใจว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ ก็เลยไม่กล้าเปิดเสียงนะคะ แต่ก็เปิดเข้าจังหวะมากๆ ดูคุณผู้ชมน่ารักน่ารัก สมัยก่อนโน่นเนาะ ทำอะไรเราก็ลงแขกกัน มีทั้งอาหารฟรีแล้วก็ร้องเพลง ตกเย็นก็เดินกลับบ้าน ดำนาเกี่ยวข้าว นวดข้าว ล้วนแต่ลงแขกทั้งนั้นสมัยก่อน เดี๋ยวนี้เป็นเงินเป็นทองทั้งหมด ดูตรงนี้แล้วคิดถึงความหลังนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบด้วยกัน ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงและก็เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ